เดี๋ยวพี่โกงก็ตำให้มันละเอียดเฮ็ดกับข้าว
ตำเองมาครับนี่
ตำเองถั่วให้มันแดงไม่ต้องให้มันใหม่เด้อ
อืมเอาหัวมันแดงเฮงเด้กับไหมบ่
บ่ ให้มันใหม่มันใหม่มันก็สีมันบ่ บ่ฉูดฉาดมันบ่น่ากินเนาะ
อืม
เหตุผลมัน อันนี้ก็ข้าวคั่วนี่ตำเองคือกันนั่นเองบ่ได้ใส่เครื่องปั่นเด้
โอ้ต่ำมุนกันแท้ทั้งบักพริกทั้งของขัวมุนกันอีหลีวะ
ใส่เครื่องปั่นมันบ่แซ่บมันบ่หอมเด้อนายใส่ก้อยก็บ่แซ่บอืมเฮ็
แมนครับแมน
มัน
ดกับข้าวนี่
ดมเบิ่งนะดมเบิ่งนะมันดมของขัวเบิ่งนะ
บาง บ่มันเขาดัง
<laughs> โอ้ละเอียดครับอีหลีเลยเนาะแต่ละอันไหม
บางคนเอาขวดต่ำบ่
ปิดขวดมันออกแล้วก็
เฮ้ยหรอก
ฮะ
ขวดไหมครับขวดต่ำ
ดินดินเนี่ยนะ
บ่แล้วเอาสากด้ามเสียมข่อยใหญ่ๆแล้วข่อยบดตำแล้วก็
นี่ครับเสียบ แม่เขาจะเอาด้ามเสียมเลยดิพี่มึง กูยกแล้วเมื่อกี้นี่
เอา แล้วก็ เอาผาแยงเขียวฮอนอีกได้ฮอนเอาให้มันให้เอาซุปมันมุน
โอ้ครับ จังต่ำอีก
เออซุปมันบ่มุนกัน
ต่ำอีก
ตำอีกเนาะ
อืมแม่นดีว่ะละเอียดยิบหอมหมกคัก
อืม
เห็นเขาเฮ็ดก้อยกับปุ่นนะครับเมนูนี่ให้เฮ็ดลองเฮ็ดสูตรผู้ไทยสู่กิน
ใส่หลายมันก็เค็มเนาะ
แม่นครับ
เอาชูรสใส่บ่
ใส่ตัวหนึ่งนัวไหม
เดี๋ยวเอาชูรสมาใส่ก่อน ขาดชูรส
ยกยก
แล้วครับกับแกมก่อนครับ
เจะเจียวบองโอ้เจียวบองแล้วคักเลยว่ะกับหนึ่งปลานี่ไหม
ในการนี้จำบัวลงหัน โอ้ยอิ่ม
<laughs> อิ่มแล้วกินไรเรียบร้อยล้นแล้ว
ยัน
เฮ็ดกับของบ่แซ่บไหมแบบที่นี่
เดี๋ยว หนาเลยถึงหนาเลย
แต่เรา
คอยหากินเนาะ
อุ้ย แต่คนอิ่มเฮ็ดกับข้าวแซ่บยากเลยมันบ่ได้หรอ
ฮะ
ยังแซ่บคือเก่าบ่
อะไร
ถ้าคนอิ่มๆเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆมันสิแซ่บคือเก่าบ่
แต่คือเก่ากันกันเคยปรุงเคยฝีมือ
ปีเนาะ
แม่นบ่
แม่นแม่นแตกต่างกับว่าว่าแตกต่างหลาย
โอ้ใส่ผงชูรสเก้า
ใส่จังไรพอเป็นที่
เอาอย่างงี้
บ่ต้องใส่หลาย
อืมหัวโลก
บ่ใส่ส้มบ่
ส่งหน้าบ่
บ่หยังก็ได้บางอย่างกอกปรุงมาอยู่สองหน่วยนี่
มากอกใส่ก็ได้
เนี่ยผมกรอบ
นี่ละมันคักใส่กอกนี่แหละ
ใส่สะระแหน่นำบ่
มันสิบ่คิวบ่
บ่บ่ต้องใส่ดอก
โอ้ย
มันแสบเนาะ
เอาวิ่งมาวิ่งมา มึงกินเบิดก้อนกัน
เนี่ยลองคอแล้วถ้วยนี่
นั่นสิของได้หาน้ำถุงมาใส่ตัว
เอาเลย
ในกระทุงแล้ว
ใส่ต่อแล้วกัน คุกครับ
ส่งเครื่อง
อันนี้ครับ โอ้หลงเลยว่ะแง่อีกันนี่
เป็นบ้าว
โอ้ยลืมเลย
ซีมึงเนาะ
เสียงแตกปากๆเนี่ย
นี่มันอยากคนจ้ากับล่างแซ่บ
บอยมีอยู่ครับ
แล้วหาจะกินแกบกับเมียง เตะโง่กิน
นี่แหละที่แสบปากมึงนู้
แมนรีว่ะ ช่วยแล้วงานเอาท้ายนะเพื่อน สดเอาดีกว่าวะเสียบเดี๋ยวเสียบปาก นี่ครับก้อยข้าวปุ้นสูตรพ่อใหญ่หลอง ครับผม ก้อยกินง่ายๆครับคุณบ่ต้องเฮ็ดน้ำก็ได้ คำน้อยๆหน่อยมื้อนี้คำใหญ่บ่ได้
แสบปากครับ
<laughs> ปากแตก
ไป
แตกปากแตก
นี่ น้องมึงแล้ว เผ็ดฮอตตีหาแล้วเราพริกนี่
อืมแม่นอีหลีว่ะเผ็ดอีหลี <laughs> มันมีคือเผ็ดแท้
แต่มันเผ็ดใส่หลายเนาะมันมันพริกมันเผ็ด
อืมตัวแซ่บแซ่บ
อันเอาพื้นบ้านธรรมดาโลดเนาะแก้วเนี่ยว่าเขาจะ
มีการ
ครับครับครับ
ใส่หนึ่ง
ครับได้เลยครับ
บ่เป็นหยัง ขอแต่ฮักกันแล้วก็บ่บ่บ่มีปัญหาหยังอย่างอื่น
อืมครับจะบองสูตรนี้ร้องสุดยอดเลยสูตรไทย
เด้ ไปเจ้า
ใส่ยังไงก็เอาอีกนึงตลอดนึง
ใส่ใส่กระเทียมสดกระเทียมสดมาแกะกาบมันออกก็ใส่เลยแล้วก็ตำ
ไม่ได้ขวาวะ เดี๋ยวไม่ได้ขวามั้งครับ
ฮะ บ่เฮาเฮากินเฮากินไว้เฮาก็ บ่ต้องใส่บ่ต้องขัว
เท้าสาสาเขาจะขวามั้งครับ
คันเฮากินเฮาเฮาเฮาบองไว้กินโดนเฮาจังขัว
อื
อันนี้เฮากินชั่วคราวให้มันเบิด
ม
อันนี้ของฝากก่อนเนาะของฝาก
ไปเร็ว มันสิหอมกว่ากัน
ครับ
โอ้บักพริก <laughs> สุดยอดเลยว่ะ เดี๋ยวนั้นเศร้าอยู่